เมื่อวันที่ สิบ เมษายน ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสิบทับสอง และบ้านเลขที่ หนึ่งสิบทับเจ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลพยุหะ อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานมอบถุงพระราชทานสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนสองครัวเรือน คือนายสงขลาจันอ่อนและนางสาวรัตนาพรรู้อยู่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุอัคคีภัยจำนวนสองหลังคาเรือน ซึ่งเป็นของนายสงขลาจันอ่อนและนางสาวรัตนาพรรู้อยู่ ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลัง โดยสาเหตุคาดว่าเกิดจากสาเหตุการชาร์จแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และเกิดระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้สะเก็ดไฟเกิดลุกไหม้ลาม สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ฝ่ายบรรเทาทุกข์ ได้พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆ ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์